เพียงหลวงสามสาขาพระธาตุบัวอ่องค่ะ วันนี้พวกหนูก็จะมานำเสนอโครงงานเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
เรื่องปลูกผักผลไม้ปลอดสารเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ
สาเหตุนะคะ คือสาเหตุที่เกิดขึ้น จากการที่โรคโคโรนาได้ระบาดหนักทำให้ผู้คนตกงาน ไม่มีค่าอาหารไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าอาหาร หรือค่าเช่าห้องค่ะ พวกเขาก็เลยคิดว่าถ้าพวกเขาได้กลับบ้าน พวกเขาก็ยังมีบ้านที่ให้อยู่ ยังมีผักเก็บตามริมรั้วได้ ยังมีปลาที่หนองน้ำจะมาทำเป็นครัวเรือนได้ค่ะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เห็นได้ชัดว่าอาหารก็คือสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต ถ้าเราปลูกผักผลไม้ และยังทำปุ๋ยบำรุงพืช เราก็ยังมี อาหารในความได้ความมั่นคงในการด้านอาหาร และยังได้ความมั่นคงในค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคือวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของพวกหนูก็คือ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม สอง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกได้ทำดินปลูกพืชใช้เองได้ค่ะ สาม เพื่อให้เพื่อให้นักเรียนทำดินเพาะเมล็ดเองได้ค่ะ สี่ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้เรื่องการทำปุ๋ยบำรุงพืช และนำไปถ่ายทอดให้กับผู้คนค่ะ ห้า เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนเพชรหลวงสามบ้านพระธาตุบัวอ่องได้มีผักสด ปลอดสารไว้รับประทานในโครงการอาหารกลางวันด้วยค่ะ ต่อไปนะคือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ หนึ่ง นักเรียนได้มีความรู้ ได้มีความรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางพระราชดำริค่ะ สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกสามารถทำดินปลูกพืชได้ด้วยตนเอง สาม นักเรียนได้ทำได้ทำงานเป็นหมู่คณะค่ะ สี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกสามารถทำดินปลูกพืชพร้อมเมล็ดพันธุ์ทำปุ๋ยได้ด้วยตนเองค่ะ ห้า นะคะ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนเพชรหลวงสามสาขาบ้านพระธาตุบัวอ่องได้มีผักสดปลอดสารไว้รับประทานในโครงการอาหารกลางวันได้ด้วยนะคะ
ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกสามารถปลูกเตรียมดินเองได้เพาะเมล็ดเองได้และทำปุ๋ยเองได้ครับ แล้วจะหรือฮอร์โมนบำรุงพืชผักเองได้ครับ ผมและอภิปรายนะครับ โครงงานปลูกผักผลไม้ปลอดสารชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก นำไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครอง และผู้ปกครองนั้นจะทำตาม ที่เราได้เรียนเรียนรู้จากโรงเรียนครับ แล้วได้นำไปขายชุมชน เพื่อลดค่าใช้จ่ายของ ครอบครัวตัวเองครับ
ส่วนนี้นะคะก็คือรูปของการทำโครงงานเกษตรทฤษฎีใหม่เรื่องปลูกผักผลไม้ปลอดสารเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ ก็จะมีการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ
การเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ คือเราควรเรานำไม้มาขีดตามร่องดินที่เราเตรียมไว้ และนำเมล็ดโรยถ้าเราจะกลบดินนะคะ เราควรกลบดินบางๆ ถ้าเรากลบดินหนาเกิน มันก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์ที่โดนกลบ มันจะเน่าค่ะ ถ้าเราไม่กลบเลยรากของมันที่ขึ้นอ่อน มันก็จะแห้งและตายไปค่ะ
ส่วนนี้นะคะก็คือการย้ายต้นกล้าของมะเขือเทศ สังเกตนะคะว่าเราจะมีค้างให้มันด้วย มะเขือเทศเราก็จะมีค้างให้มันด้วย ถ้าเกิดไม่มีค้างแล้วมันโตไปมันก็จะเลื้อย แล้วเวลาลูกมันลูกมันออก ลูกมันออกก็เวลาตกลงเวลามันก็จะงอ ลูกมันออกก็จะไม่สวยค่ะ เราจึงทำค้างให้มันเวลาลูกออกก็จะได้สวยค่ะ ส่วนนี้นะคะคือการขยายต้นพันธุ์ของสับปะรด แล้วก็นี่ก็คือการปลูกผักส่วนครัวค่ะ ก็จะมี มะเขือเปราะพริกโหระพา ใบกะเพรา แล้วก็ต้นคะน้าต้น ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ค่ะ ต่อไปนะคะคือการทำปุ๋ยบำรุงพืชค่ะ
ปุ๋ยบำรุงพืชนะคะ นี่ก็คือพวกเราได้มูลนิธิพิทักษ์ โคชสารมาอบรมให้ค่ะเกี่ยวเกี่ยวกับปุ๋ยต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีปุ๋ยหมักหัวปลา ปุ๋ยหมักผลไม้
ปุ๋ยจุลินทรีย์
ปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ค่ะ แล้วก็
ทางด้านนี้นะคะคือหน้าตาของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
นี่มันเลือดไม่ใช่เหรอ
ใช่ที่ ใช่ที่ไหนกันล่ะ มันคือปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างหาก ใช่ลองเปิดดมสิ
ใช่ค่ะ
อืม
กินตดยังแพ้เลยค่ะ นี่นะคะคือหน้าตาของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ค่ะ
อุปกรณ์ก็คือเราควรเตรียมน้ำอัดลมค่ะ ขวดน้ำอัดลม และนำชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าอยากให้แบบมันแดงเร็วก็ใช้กะปิค่ะกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ
วิธีทำนะคะก็คือเราก็จะเอาไข่นะคะ ตีลงในตีต่อลงไปในถ้วย แล้วก็น้ำเปลือกก็ขยำลงไปด้วยค่ะ แล้วก็จะเอาส่วนผสมนะคะ ลงไปในถ้วยพร้อมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ในขวดน้ำอัดลมนะคะ อย่างละหนึ่งช้อนอย่างหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เราจะไปตากแดดไว้ค่ะ
แล้วเวลาลดเราต้องทำยังไง
เราต้องใช้ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งบัวค่ะ
ไม่น่าล่ะเราลดไปครึ่งขวด ผักตายเกลี้ยงเลย
นี่เนยไม่ใช่เหรอเอาไปทาทำขนมปังน่าจะอร่อยนะเนี่ย
ไม่ใช่ มันคือฮอร์โมนนมสด ปุ๋ยโอ้บ้าหรือเปล่าเนี่ย ต่อไป อันนี้ก็คือฮอร์โมนนมสดนะคะคือ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์คือเราควรเตรียมขวดน้ำอัดลม เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีแก๊สเยอะค่ะ
มันมีแก๊สเยอะ
แล้วก็ควรเตรียม
ขวด
นม นมโรงเรียนหรือนมที่หมดอายุแล้ว
หนึ่งขวด
หนึ่งขวดค่ะ แล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ นมเปรี้ยวหนึ่งกล่องค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำส่วนผสมนี้เทลงไปใน ขวดค่ะ ไม่ต้องเท เต็มค่ะ เพราะจะได้มี จะได้มีให้จุลินทรีย์ตัวนี้มีอากาศหายใจด้วยค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ผักหวานใบกรอบนะคะ ก็ต้องใช้ฮอร์โมนนมสดนี่แหละค่ะ จะได้ผ่านใบหวานกรอบอร่อยค่ะ
นี่น้ำชาไทยไม่ใช่เหรอคุณ อยากกินสักกึบหนึ่งนะ
มันกินไม่ได้ มันคือปุ๋ย ไหนเธอลองกินซิมันกินได้หรือเปล่า เอ้ย เราเราเล่น เราเล่น
อันนี้มันคือปุ๋ย ไม่ใช่ชาไทย
ใช่ค่ะ นี่คือฮอร์โมนนมไข่ค่ะ
ฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนนมสด
เอ้ย
ฮอร์โมนไข่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
นี่นะคะคือฮอร์โมนไข่ค่ะ เราควรนำขวดน้ำอัดลมหนึ่งขวด ไข่สี่ฟอง เรานำและกระป๋องหนึ่งกระป๋อง
ค่ะ
ชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ และนำ
กากน้ำตาลลิตรค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยวหนึ่งกล่องค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะเทจะนำไข่มาตอกลงในกระแป้งกระป๋องค่ะ แล้ว แล้วก็แล้วก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เทรวมกันตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะมาใส่ขวดนะคะ แล้วก็ จะไปเก็บไว้ที่ร่มค่ะ แล้วก็ไขฝาออก ถ้าเกิดอยากให้ผักเจริญเติบโตไวนะคะ แล้วก็ขั้วเหนียวก็ต้องใช้ตัวนี้แหละค่ะ
โอ้โห แล้วเราต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เหรอ
ก็ใช้เหมือนกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละค่ะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อ หนึ่งบัวรดน้ำค่ะ
อ๋อ ไม่น่าล่ะลดไปครึ่งขวดเกือบหมดผักตายหมดเลย ไม่มีผักจะกินเลย
นี่ปุ๋ยหมักปลาที่มูลนิธิก็จะสั่งสอนมันไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว
ตอบถูกเป็นข้อแรกเลยนะเนี่ย
โหเก่งมาก ข้อแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย ต่อไปนะคะคือปุ๋ยหมักปลาค่ะปุ๋ยหมักปลาก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เข้มๆหน่อยค่ะ
ก็เหมือนปลาร้าเลยนะคะ
ค่ะ
แต่กินไม่ใช่หรอกค่ะมันไม่พึงประสงค์ ต่อไปนะคือปุ๋ยหมักปลาปุ๋ยหมักปลาคือเราควรเตรียมขวดน้ำอัดลมค่ะเพราะว่าปุ๋ยหมักปลามันมีแก๊สเยอะ และและอุปกรณ์ก็คือ ขวดน้ำอัดลมหัวปลาหรือส่วนต่างๆของปลาก็ได้ค่ะและกากน้ำตาล
น้ำตาล
ถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลเราควรทำยังไงนะ
ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวแทนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เตรียมถังหนึ่งร้อยลิตรหนึ่งใบค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมนะคะ ลงไปใน
ถังหนึ่งร้อยลิตร
ถังหนึ่งร้อยลิตรใส่น้ำแปดสิบลิตรค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าจะให้จุลินทรีย์ได้มีอากาศหายใจด้วยค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดอยากให้ผักผักของเรานะคะ มีรากแรกธาตุสารอาหารครบนะคะ แล้วก็ต้องใช้ปุ๋ยหมักปลาตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช้ดีมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะคือปุ๋ยหมักผลไม้ค่ะ
นี่ที่เราหมักไว้ที่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วโอ้โหพูดพูดถูกครั้งที่สองแล้วเนี่ย
เก่งมากเลยนะเนี่ยอืมสุดยอด
สุดยอด ต่อไปนะคะคือปุ๋ยหมักปลาปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักผลไม้ค่ะ
ไม่ใช่ พูดผิดพูดผิดขอโทษขอโทษ นี่คือปุ๋ยหมักผลไม้นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะจะอ่อนกว่าปุ๋ยหมักปลาค่ะสีมันจะจางๆค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ สรรพคุณก็จะคล้ายๆคล้ายๆปุ๋ยหมักปลาค่ะแล้วก็จะเอาไปลดกับพืชได้เหมือนกันนะคะ
ปลาค่ะ อุปกรณ์ก็คือนะคะเราควรเตรียมขวดน้ำน้ำอัดลมค่ะและนำกากน้ำตาล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็เราก็ใช้
ใช้น้ำตาลทรายแดงกับทรายขาวแทนก็ได้ค่ะ
และหาตาและ หาผลไม้ตามท้องถิ่นมาทำเป็นปุ๋ยผลไม้ก็ได้ค่ะ
แล้วเวลาเรานำไปรดผักใช่ไหมคะเราก็จะนำปุ๋ยหมักปลาไปรดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่ามันคาวกับผลไม้ที่เราจะต้องการเราก็เอาปุ๋ยหมักผลไม้นี่แหละค่ะ ไปรดแทนได้ค่ะ
อืม เราต้องหั่นผลไม้ไหมเวลาใส่ในถังอะ
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นผลไม้ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เช่น แตงโม สับปะรด เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ ส่วนมะเฟือง มะไฟ แล้วก็ชมพู่นะคะ มันเป็นผลไม้เนื้อบางใช่ไหมคะ เราก็จะมาขยี้ขยี้ได้เลยค่ะ
อ๋อไม่น่าละเราใส่ไปเป็นลูกเลยลอยปุ้งปังปุ้งปังอยู่ในในถังอะ
อันนี้ก็คือผลงาน
นี่แหละค่ะที่ปุ๋ยที่เราทำเองกับมือค่ะ
เราได้ ใช่ค่ะ ได้ มูลนิธิพิทักษ์คชสารมาอบรมให้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะก็คือผลงานของพวกหนู
ผลงานของพวกเราค่ะ
ผักคะน้าก็เพิ่งจะย้าย
มัน
มันอาจจะไม่งามมากค่ะเพราะ
ได้สองอาทิตย์ค่ะ มันเหี่ยวแห้งนิดหน่อย ผ่านลมผ่านทาง เก้าสิบเก้า โค้งก็เลยเหี่ยวนิดนึงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกก็จะ อืม ประมาณนี้ละค่ะ
ก็ พวกหนู
ทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ
การดูแลพันธุ์ผักก็จะมีการรดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งใส่ปุ๋ย เพื่อให้รากแข็งแรงเร่งดอกเร่งผล เพื่อจะได้มีการตัดขายหรือว่ามาทำเป็นอาหารกลางวันก็ได้ครับ
พวก พวกหนูก็ขอขอบคุณ หลวงปู่สาครธรรมาวุโธนะคะ ที่ผู้ก่อเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิพิทักษ์คชสารที่สนับสนุนโดมปลูกผักอุปกรณ์ทำปุ๋ยต่างๆ และได้จัดหาคณะวิทยากรมาอบรมให้กับโรงเรียนเพียงหลงสามสาขาประทาบัวอ่องกับสาขาบ้านใหม่ไร่ป้าค่ะ
ค่ะ
พวกหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่า
ขอขอ เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ